สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ช่องเมษาลำซิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาป้อนผลไม้ให้กับคุณแม่ตะวันเหมือนเดิมนะครับ เรากันทำการไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ท่านได้อุดหนุนนะครับ ผลไม้ของน้องช้างของเรานะครับ นำส่วนแบ่งของคุณแม่ตะวันนะครับ มามอบให้กับคุณแม่ตะวันของเราได้กินเช้านี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนแบ่งของคุณแม่ตะวันนะครับ พ่อควานก็จะนำส่วนแบ่งไปมอบให้กับคุณแม่
ครับ สวัสดีครับ
พ่อควานของเราก็ยกทั้งกะละมังไปเลยนะครับ ตะกร้าใหญ่ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ คุณแม่ตะวันของเราก็ได้กินแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะครับ ที่ท่านได้ช่วยอุดหนุนมาให้นะครับ ออเดอร์ผลไม้ของน้องช้างของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่เป็นสะพานบุญด้วยนะครับ และท่านที่ได้ช่วยอุดหนุนมาด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะครับ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่งนะครับ สี่เชือกนะครับ มีคุณแม่ตะวัน แม่เจ้าคุณ แม่มะลิ ก็น้องเมษาลำซิ่งนะครับ น้องเล็กของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ท่านได้ช่วยอุดหนุนมาให้นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นก็มาพบกันใหม่นะครับ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ พร้อมกับออเดอร์ 60 ตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ มาต้อนรับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ฝากช่องเมษาลำซิ่งด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ช่องเมษาลำซิ่งและครอบครัวนะครับ สี่เชือกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แม่ตะวันของเราก็ได้กินผลไม้หวานๆ แล้วนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ พบกันใหม่นะครับ ตอนเย็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องเมษาลำซิ่งก็ลากันท่านไปก่อนนะครับ พบกันตอนเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ